ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดกันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้างั้นไปดูโค้ดกันเลยครับ โค้ดนี้เลยนะครับ ไปดูของข้างในกันครับผม ได้หยกมา สองร้อย แล้วก็กล่องของขวัญคุณภาพสูงอีก ห้า ชิ้นนะครับผม ถือว่าก็ได้หยกฟรีแหละเนาะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ